Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมยอดชายเกมเมอร์นะฮะวันนี้ก็จะมากด rank ในละลองนะครับผมเป็น rank Conqueror ดาวต้นๆนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผมก็จะเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดูกันเลยนะฮะ ก็ในตอนนี้เนี่ยเราก็เล่นเป็นตัวของ Florentino Jungle นะครับ rune item แล้วก็พลังแฝงตามนี้เลยนะครับ ตามที่แปะไว้เลยนะครับ เริ่มเกมก็ step เดิมครับ ไปเริ่มฟาร์มที่มังกรใหญ่ก่อนนะ จุดมังกรใหญ่เพื่อไปจบมังกรเล็กนะครับ ในตานี้เนี่ย carry ไม่ได้สลับเลนนะครับ ไม่ได้สลับเลน เราก็ต้องรีบไปเติมนะเผื่อเขาฝั่งเขาสลับเลนนะครับ
I got my lows, I got my highs, moving on close to my goal. Time is now, place is here to rise, filling the holes of my soul. I see, I like, I go, I get, no one can hold me back. I see, I like, I go, I get, go, I get, go, I get, go, I get now. Rising up like a phoenix is. Speaking my heart like
ก็เรามาจบมังกรเล็กได้ทันเวลาพอดีนะ ก็รีบเปิดเลยครับ รีบเอานะครับ ตอนนี้ให้เพื่อนช่วยโซนให้นะครับ โซนพุ่มด้านนู้นนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนดอดักล้าเรานะ ผมไม่กด panic ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้เปิดใส่ object ใหญ่นะ หรือไม่ก็กดใส่หัวคนเลยครับ เหมือนเดิมครับ ขึ้นขวานเสร็จก็ขึ้นรองเท้านะครับ เพื่อที่เอา move speed แล้วก็ต้าน CC นะ เอามาลำนะครับ ก็ไม่ต้องรีบขึ้นขวานใหญ่ก่อนก็ได้นะครับ ในตอนนี้นะ เดี๋ยวผมรอเก็บ dark เลยดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวมังกรเดี๋ยวอาจจะไปเก็บเพิ่มเติมนะ ตอนนี้เอาอะไรได้ก็ต้องรีบเอาก่อนนะครับ buff ฟ้าอ้อยเพิ่งเกิดนะครับ buff ฟ้าอ้อยเพิ่งเกิดนะเวทเลยครับเวทได้นะอ้อยก็เมื่อกี้เขาเสีย ulti ไปด้วยนะแต่อาจจะรีมาแล้วนะ โอ้ดอกไม่โดนนะเสียจังหวะนิดนึง นิดนึงนะ ก็รีบเอาครับตอนนี้ โอเคได้ครับได้ละ ulti รอบไหมวะเสียวๆอยู่โอ้โห ulti ด้วย โอเคได้ครับได้นะเขา ulti ติดกระแพงครับ แต่เราโดนไวโอไล่ด้วย เฮ้ยกาลิดักได้นะครับดักได้ รอสวนครับ โอเคโอ้โหมากันเยอะจริงๆครับเมื่อกี้ อาดวิน ulti ใส่เรานะเสียจังหวะเลยนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นเป็นขวานใหญ่เลยนะตอนนี้ก็ไม่น่าจะออกจอเกาะครับตอนนี้ผมขึ้นเป็นเฟลทูธเลยนะ หลังจากขึ้นขวานเสร็จเนี่ยผมจะขึ้นเป็นเฟลทูธนะครับเพื่อที่จะเอา damage มาฆ่าฝั่งตรงข้ามนะครับที่ผมเอา rune เจาะเกราะมาเพราะว่าผมจะได้ไม่ออก item เจาะเกราะไปก่อนนะครับแล้วก็ออกเป็นเฟลทูธเนี่ยข้อดีของมันคือเราจะกะ damage ได้ง่ายนะครับ skill 2เนี่ยเวลาได้ buff จากเฟลทูธเนี่ยตอนอีกฝั่งเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดอะ skill 2จะมี damage ขาวที่แรงขึ้นด้วยนะแรงขึ้นด้วยมากๆนะครับทำให้กะ damage ปิดสกอร์ได้ง่ายนะครับเวลาอีกฝั่งเลือดแบบข้อเดียวอะไรเงี้ยไม่ว่าเป็นแท้งหรือตัวบางครับแบบผมกด skill 2ครั้งที่3อ่ะมันจะแบบค่อนข้างตายทันทีนะมั่นใจว่าจะตายทันทีนะครับจะตายเลยนะเพราะว่ามันไม่ค่อยปวดหัวกับการออก item เจาะเกราะนะครับอันนี้ตอนผมเล่นนะผมชอบออกเฟลทูธมากกว่านะครับหรือจะเปลี่ยนแบบถ้าตาไหนมีตัวนี้ต้องตัดฮิวเยอะๆเราเล่นป่าแล้วไปเจอลิปโป้ป่าอะไรเงี้ยผมก็ออกตัดฮิวนะแต่ส่วนมากผมไม่ค่อยออกไม่ชอบนะ <laughs> ชอบแบบดาบแดงมันแรงแรงมากๆเลยนะฮะ ไวโอกด sprint กิ้งเข้ามาหานะอย่างนี้ต้องตายนะต้องตายนะเพราะว่าเขาอยู่ในระยะเราแล้วนะ ตายไหมวะเออได้ โอเคครับดอกหายก่อนนะเมื่อกี้เราโดนอาดูวิน stun นานเกินไปแล้วนะครับ ก็กลับบ้านนะเลือดเท่านี้นะ ต่อจากนี้ผมก็ขึ้นของแท้งรัวๆเลยนะหลังจากได้เฟลทูแล้วผมก็จะขึ้นเป็น Shield of Loss แล้วก็ Medallion of Troy นะครับถ้าตาไหนไม่มีตัวเวทแรงๆเลยแบบ มีแบบเป็นตัวเวทหรือไม่มีตัวเวทอะไรเงี้ยผมก็ขึ้นหมัดนะครับ ก็จะเพิ่มความถึกให้ด้วยนะอีกระดับหนึ่งนะครับ โอ้ โอเคฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อนะ Florentino มันเป็นตัวที่บวกค่อนข้างสนุกนะครับ แล้วก็จะเพลินจนแบบไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มนะผมว่าเวลาเล่นผมก็แบบ ไม่ค่อยมีเวลาฟาร์มเหมือนกันนะหน่วยอย่างเดียวนะครับ
I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl, Savannah.
ผมถางให้หมดนะเพราะว่าอ้อยเขาก็บุกป่าเรานะครับผมก็ถางให้หมดป่าเหมือนกันนะ แลกกันนะครับผมกลัวว่าเดี๋ยวผมจะไม่คุ้มนะผมจะเสียตังค์เยอะกว่านี้นะครับ
Savannah.
ด้านล่าง teamfight นะครับ ก็เราเตรียมไปนัวเขานะ ไดไม่ได้นะลำบากอยู่นะ ค่อนข้างลำบากนะครับ ก็เดี๋ยวรอ creep เข้านะ โอ้โห ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ มันถึกเกินนะ โอ้โห ได้ไฮยาเตะไปด้วย เสียดายครับ เสียดาย ผมก็แอบอยากได้นะ หิวดีไหม ลองหิวดูครับ เดี๋ยวลองหิวดูนะ กลับบ้านยังวะ น่าจะกลับบ้านแล้ว warp กลับบ้านแล้วครับ warp กลับบ้านแล้ว ก็เราเปิดมังกรใหญ่แทนนะ เปิดมังกรใหญ่แทน
We see them flying free. That's just like you and me.
ในส่วนของ rune เนี่ยผมห้อยเป็น Rampage 2ก้อนนะครับ ไม่ใช่ Rage 2ก้อนนะครับ ก็ใครที่จะห้อย Rage ก็ห้อยได้นะครับ แต่ผมชอบ Rampage นะ Rage จะติดคิค่อนข้างบ่อยกว่านะครับ แล้วก็มันจะติดง่ายก็บ่อยแหละแต่ถ้าใครที่ห้อย Rampage เนี่ยมันจะติดคิยากกว่านะครับ แต่ว่ามันจะติดแต่ละครั้งก็คือแรงไปเลยนะครับ ในนี้ผมใช้ ulti ยืดระยะนะครับ โอเคได้เป็นเลียวม้าไปนะ ตัวเขาพิวนะครับ สู้กับเราเวลาเขาสู้กับเราเขาจะมีท่าหนึ่งพุ่ง2ครั้งนะครับ เราต้องดูดีๆว่าเขาพุ่งแบบเขาพุ่งครบหรือยังหรือว่าเขามี skill พุ่งหรือยังนะฮะ ถึงจะสู้ได้นะ เพราะว่าเรามีโอกาส skill ว่าวจากการพุ่ง2ครั้งเขานี่แหละ ก็ได้มาแล้วนะสำหรับ item สุดโหดนะ Failure Tooth นะครับ Failure Tooth ก็หลังจากนี้เราจะกะ damage ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะลำค่อนข้างแรงนะ ตอนยิ่งอีฝั่งเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนี่ก็คือแบบ ลำง่ายนะครับ ตายง่ายมากอะไรอย่างงี้ โอ้เยอะมากครับ ผมกะตัวลำยากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเล่นกาลีนะ แต่ตัวเราไม่ไปไม่ถึงนะ ไม่ถึงว่ะ ก็ลำตัวที่ลำได้ก่อนนะ โอ้ด้านหน้าเอาอีกล้วงอยู่ครับ ตอนนี้ น่าจะหมด skill ละ เราเล่นเลยนะ เนี่ยครับ เราปิด damage ง่ายนะครับ เราปิด damage ง่ายนะ เราจิ้มแรงมากนะครับ ยิ่งอีฝั่งเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับ ยิ่งใช้ในช่วงต้นเกมก็คือผมเลยรีบออกนะครับ นี่คือเหตุผลที่ผมรีบออกนะ มันจะมี damage ในช่วงต้นเกมนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงในส่วนของการเจาะเกราะนะครับ ค่าเจาะเกราะ โอ้โห มาโผล่มาตอนนี้ โอ้ย ดอกโดน เล่นต่อเลยครับ นี่ไงครับ อย่างนี้ครับ มันจะกะ damage ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ warp กลับบ้านก่อนนะ เฮ้ย โอ้โห การีสาด ulti อย่างนี้ ตายไหมวะ ต้องรอดครับ ต้องรอด ต้องรอดนะ เอาได้ครับ ดูเลือด ดูเลือดสู้นะ วู้ เกือบตายนะ ไอ้ดอกโดนก็ได้เลย นี่ครับ ก็เมื่อกี้อาดูวินเลือดเกือบหมดแล้วนะ ผมก็ใช้จิ้มไปก็ตายพอดีนะ มันกะ damage แล้วก็ปิด damage ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับใครที่ออกไฟเลทูเนี่ยก็เป็น item ที่ค่อนข้างดีนะครับในช่วงต้นเกมด้วยนะ ท้ายเกมก็มีประโยชน์นะครับ ใครที่ออกสายแทงล้วนก็คือเล่นดาบแดงชิ้นเดียวก็เอาอยู่ครับ ก็มี damage นะ เล่นแทงล้วนก็คือได้เหมือนกันนะครับ เป็น item ที่ดีมากสำหรับ florentino สายแทงนะครับ หรือสาย damage ก็จะออกได้นะ แต่ว่าจะแบบมันจะตายไวไปหน่อยนะบางครั้งแบบจังหวะมันหายนะครับ แต่ตายไวก็ดีแล้วแหละ ออกมาเพื่อฆ่ามันไม่ได้ออกมาแบบออกมาเพื่อลำนะฮะ มาลุย Infinite Slayer กันต่อเลยนะครับ Infinite Slayer นะ ก็ตัวนี้ก็ ใช้ไป เวลาปล่อยก็คุ้มก็คือปล่อยเดินเข้าป้อมไปก่อนแล้วกดปล่อยนะครับให้มันแทงป้อมนะครับ ตัวมันค่อนข้างถึกนะครับ ตายยากนะให้มันแทงป้อมแทนคนได้นะครับ ก็ขึ้นต้านเวทมาแล้วนะฮะ ก็กาลีแรงแรงมากครับ แรงมาก ปล่อยไว้ไม่ดีแน่นอนครับ อย่างนี้มีกาลีอยู่มีอาดูอินโอ้โหเยอะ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 
Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
นิดเดียวเอง นิดเดียวนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเอาวะ เอาวะ
Deja vu, I just been in this place before. Higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, trying to be me.
<laughs> อย่างมันเลยครับเมื่อกี้ โอ้ ก็ตอนนี้ก็เริ่มท้ายเกมแล้วนะครับ ท้ายเกมแล้วนะ การเล่น teamfight ในช่วงท้ายเกมเนี่ยค่อนข้างมีผลนะครับ florentino อาจจะสู้ teamfight ไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าโดน nerf กัน damage ไปนะ ก็ท้ายเกมเนี่ย teamfight มีผลมากนะครับ ระวังตัวให้ดีนะ เวลาเล่น teamfight ท้ายเกมนะครับ โอ้ตายหมดทีมละจบเกมได้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ถ้า teamfight เราแพ้ตอนท้ายเกมเนี่ยก็คือเกมจบเลยนะ ไม่ก็แบบ เกือบจบนะครับอะไรอย่างเงี้ยเกมพลิกได้นะครับ เกมโดนพลิกได้นะ ต้องระวังให้ดีนะอย่าประมาทนะครับ ตอนเล่นท้ายเกมนะครับ
Won't you take me home and give me wings to fly?
ก็เรียมาใกล้เกิดนะไม่ทันนะไม่ทันอยู่แล้วครับ ไม่ทันนะยังไงเราก็ต้องตีป้อมจบอยู่แล้วนะครับ
And leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ